สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงานมีแนวโน้มที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ให้ระวังอย่างมากในเรื่องของการถูกโกง การผิดคำพูด ผิดสัญญา ทำงานหรือร่วมหุ้นกับใคร ระวังจะถูกเอาเปรียบนะคะ ระวังเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆด้วย เช่นในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ คุณต้องดูรายละเอียดให้ดีนะคะ ให้มีความระมัดระวังรอบคอบ อย่าประมาทค่ะ การเงิน ช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างกดดัน มีความเครียด มีความสับสนกับเรื่องของการเงิน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของหนี้สินหรือภาระที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องต่างๆ การจัดการปัญหานี้คุณจะจัดการได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณต้องจัดการกับความเครียดและความฟุ้งซ่านให้ได้ แล้วเรียกสติตัวเองกลับมา เมื่อเรามีสติ เราก็จะสามารถมองเห็นช่องทางการแก้ไขที่ถูกต้องได้ค่ะ ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ต้องดูแลเรื่องความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจ ความมีทิฐิ ความยึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ เพราะการไม่ยอมกันมันจะนำมาซึ่งความขัดแย้ง ถ้าทะเลาะกันอยู่ให้รีบเคลียร์กันให้ไวนะคะ เพราะถ้าปล่อยให้สถานการณ์เนิ่นนานไป เรื่องอาจจะบานปลาย อาจจะถึงจุดที่ไม่สามารถที่จะย้อนคืนกลับมาได้ ขอให้ดูแลความรักความสัมพันธ์กันให้ดีๆนะคะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้อาจจะต้องโสดไปก่อนค่ะ เพราะว่าถึงจะมีคนเข้ามาก็ยังไม่ work ยังไม่โอเค หรือถ้ามีคนคุยอยู่ในช่วงนี้ เขาคนนั้นก็อาจจะเงียบหายไป อาจจะขาดการติดต่อ หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน สุขภาพ ระวังเรื่องของการใช้สายตา การล้าของสายตา ถ้าคนที่ทำงานออฟฟิศอยู่ ก็ระวังนะคะ การที่เราจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานเกินไป จะทำให้สายตาเรามีปัญหาได้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นผู้หญิงให้ระวังเรื่องของก้อนเนื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าอกหรือที่มดลูกนะคะ ก็ให้ไปตรวจสุขภาพกันด้วยนะคะ โชคลาภมีมาบ้างค่ะ ทำบุญถึงจะได้ อยู่เฉยๆไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าขาดในเรื่องของการทำบุญค่ะ